สวัสดีครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพระไสยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง หลวงพ่อพระไสย ขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดหนองคายนะครับหลวงพ่อพระไสยองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงสภาพเดิมๆเก่ามากนะครับเก่าเก็บมากเก็บมานานละ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับนานมากนะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อพระไสยก็คือที่วัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ หลายๆท่านก็คงจะ ได้ยินชื่อความมีชื่อเสียงของท่านนะครับ นี่ฮะ สภาพเดิมๆนะครับบูชามาจากวัดนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สวยงามมากนะครับ สภาพเนื้อก็คืออาจจะมีคราบโน่นนี่นั่นตามตามสภาพการอายุการเก่าเก็บในกล่อง นะครับ ท่านใดสนใจอยากได้บูชาก็ ทักทายมานะครับใต้คลิป มีอยู่องค์เดียวนะครับแบบนี้ครับ สภาพเดิมๆครับผม บูชามาจากวัดแล้วก็เก็บไว้ที่ตอนนี้ก็คือ เหรียญนี้เก็บอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ สนใจทักทายกันได้ครับผม ครับผม สวยมากครับ